สวัสดีค่ะ ฟ้า Zhane ค่ะ Haval คันนี้นะคะ ลูกค้าทำ full protection กับทางเรานะคะ ทั้งช่วงล่างภายในแล้วก็ภายนอกด้วยนะคะ รถคันนี้พ่นกันสนิมสูตรเก็บเสียงนะคะ หรือ damping spray ที่เราเรียกกัน แล้วก็มีเคลือบเซรามิกนะคะ 10H รวมถึงมีการติดฟิล์มกันสะเก็ดหินทั้งคันนะคะ ทั้งภายในและภายนอกมาชมกันค่ะ คันนี้เนี่ยเป็นฟิล์มกันรอย TPU เกรดเริ่มต้นนะคะ หนา 180 ไมครอน จะมีความวาว แล้วก็เราติดกันหมดแล้ว พวกตามขอบเนี่ยเราพับนะคะ คันนี้เป็นตัวไฟฟ้าเนาะ Haval PHEV พวกเกล็ดพวกนี้ค่ะ เราติดฟิล์มทุกชิ้นนะคะ ในส่วนของพวกพลาสติกดำเราก็ทำการเคลือบนะคะ เคลือบให้ด้วยเช่นกัน ไฟหน้าก็ติดฟิล์มนะคะ ทุกส่วนเนี่ยเราติดฟิล์มหมดเลย หูกระจก มองหลังตรงนี้ก็ติดฟิล์ม อันนี้แนวปะทะที่ดีมากเลย แล้วมันแบบ มันเป็นส่วนที่ยื่นออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะโดนกระแทกเนี่ยง่ายมากๆ อันนี้แนะนำให้ติดฟิล์มค่ะ ในส่วนของเบ้ามือเราติดแต่ว่าเรามีการถอดเบ้ามือนะคะ เพราะฉะนั้นจะไม่มีรอยต่อค่ะ มันจะไม่มีรอยต่อของขอบฟิล์มเลย ภายในนะคะ อ่ะพูดถึงเปิดประตูแล้ว เราพับฟิล์มเข้านะคะ เพื่อให้ขอบของประตูเนี่ยมันได้ผ่านการปกป้องด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพวกนี้เรา save ให้ ภายในคันนี้ติดฟิล์มทั้งหมดนะคะ ในส่วนของ paint glow เราก็ติดฟิล์มให้นะคะ แล้วก็พวก piano black ต่างๆ คันนี้ติดทั้งหมดเลย หน้าจอ piano black นี่ค่ะ พวกนี้ติดฟิล์มทั้งหมดเลย พลาสติกดำคอนโซลนะคะ รวมถึงชุดหนังพวกนี้เรามีน้ำยาบำรุงนะคะ ตัวโปรแกรมนี้เนี่ยฟ้ามีบำรุงซึ่งปกติราคา 6,000 บาท เราบำรุงให้ฟรีในโปรแกรมนี้นะคะ เราเคลือบให้ทั้งหมดเลยนะคะ เป็นเคลือบของ Armor นะคะ อันนี้ในส่วนของภายในนะ เบาะหนังเราก็เคลือบให้เช่นกัน คันนี้เนี่ยจะพิเศษหน่อยพ่น damp เก็บเสียงแล้วเรามี Silenseal ตรงขอบประตูนะคะ เพื่อทำให้รถเนี่ยลดเสียงเข้าสู่ห้องโดยสารได้นะคะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนช่วงหลังเนี่ยพวกนี้เราก็ติดฟิล์มเช่นกัน ข้างบนเราก็ติดฟิล์มนะคะ ช่างติดฟิล์มทั้งหมดเลยจริงๆ กระจกบานหน้ามีการเคลือบไล่น้ำให้นะคะ ก็คันนี้เนี่ย ฟ้าจะบอกว่า มันวาวมากเนี่ยเทียบกับที่เราเห็นภาพสะท้อนนะคะ มันค่อนข้างจะวาวจากตัววาวของฟิล์ม คือเงาของเซรามิกด้วยแล้วก็เงาของฟิล์มด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ บางคนเนี่ยสงสัยว่ารถติดฟิล์มติดทำไมหนึ่งเลยตามชื่อเลยนะคะ ก็คือติดกันสะเก็ดหิน แล้วข้อดีของเขาเนี่ยก็คือมันกัน พวกสารเคมีที่มากระทบโดนนะคะ มันจะทำให้สีไม่ด่างเนาะมันไปด่างบนฟิล์มแทนอะไรประมาณนั้น ซึ่งเราลอกฟิล์มทิ้งเปลี่ยนฟิล์มก็จบแล้วนะคะ แล้วก็กันรอยกันอะไรได้ประมาณนั้นนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ชาว Haval สนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ เรามีโปรพิเศษเฉพาะกลุ่มให้ด้วยค่ะ ก็สอบถามทั้งเบอร์โทร 536 5646 เบอร์ฟ้าเองนะคะ หรือสอบถามมาทาง inbox page ของ Zhane ก็ได้นะคะ คลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ฟ้า Zhane สวัสดีค่ะ